กุ้งพลอยโดนด่ายับ ขอสังคมให้โอกาสเอกสายเต๊าะ กลายเป็นดราม่าที่มีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์สนั่นเมื่อกุ้งพลอยกนิษฐรินได้โพสต์คลิปเดินทางไปที่สน.ดอนเมือง เพื่อรุดเยี่ยม เอกสายเต๊าะที่ถูกจับขังคุกหลังไปก่อวีกรรมร้างความเดือดร้อนรำคาญก่อกวนคนในหมู่บ้านจนเป็นข่าวใหญ่โต ซึ่งในคลิปกุ้งพลอยเผยว่าหลายคนพาดพิงว่าทำไมมาคบคนไม่ดีคนเลวมีเพื่อนเลวเพื่อนชั่วกุ้งพลอย ก็ขอตอบตรงนี้เลยว่า ในการทำงานของเรากุ้งพลอยเคยล้มเคยผิดพลาดเหมือนกันแล้วตอนนั้นก็ยังมีคนให้โอกาสเลย วันนี้ก็เชื่อว่าคนล้มคนพลาดก็ลุกขึ้นได้เหมือนกันอยู่ที่ว่าเขาออกมาจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเองยังไง แต่เราเชื่อว่าเขาสามารถทำได้แล้ว ที่นี้อยู่ที่สังคมแล้วว่า จะตัดสินยังไงให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาสแต่เราเชื่อเสมอว่าคนล้มอย่าข้าม